กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกับผมกับ Ragnarok Origin นะครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูระบบที่หลายคนเข้าใจแล้วนะฮะแต่ก็เป็นคำถามที่แบบถามมาค่อนข้างเยอะนะครับใน inbox อะไรเองก็ตามหรือคอมเมนต์เองก็ตามนะครับนั่นคือพี่ครับไอระบบรูนเนี่ยพี่ไอระบบรูนเนี่ยผมควรบิวยังไงผมควรใช้ของอะไรผมควรทำอะไรวะพี่นะครับคือใช้ไม่ถูกครับพี่เรื่องไม่ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตอบคำถามให้นะครับว่าไอ้ระบบเนี้ยมันทำอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อย่างแรกเลยทำความเข้าใจก่อนนะครับไอ้ระบบรูนตัวนี้นะครับจริงๆแล้วอะเซิร์ฟอื่นอะมันไม่ได้มาตอนเลเวลนี้หรอกนะฮะเลเวลมันผ่านไปสักพักแล้วครับมากันตอนเป็นเลเวล100ครับแต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะ หิวเงินแหละดูออกนี่ฮะเพราะฉะนั้นดันเข้ามาเลยนะครับมันเลยมีการข้าม patch กันเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องความเข้าใจก่อนเลยนะระบบรูนเลยนะครับรูนเนี่ยมันจะแบ่งด้วยกันเป็นทั้งหมด2แบบนะครับอย่างที่1นะครับคือรูนเนี่ยจะมีคุณสมบัติของมันเขียนอยู่ครับอย่างเช่นนะอย่างเช่นอันนี้นะอย่างเงี้ย Chosen One นะครับมันก็จะเขียนบอกว่าถ้าคุณใส่รูนนี้คุณจะได้อะไรบ้างนี่ครับอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องใส่นะครับอย่างเงี้ยพอพี่ใส่ปุ๊บใช่ไหมมันก็จะบอกเลยครับว่าโอเคคุณต้องมีรูนอะไร stat นี้ส่งตัวมาถึงคุณคุณแบบนี้นี่นี่นี่อะไรแบบนี้นะครับ อันที่2นะครับรูนจะมี stat การปลดล็อกครับคือขอแค่คุณปลดล็อกมันมาให้เป็นไม่เป็นพวกแบบกุญแจล็อกแบบเนี้ยคุณได้ stat ของมันมาเลยครับยกตัวอย่างเช่นเห็นป่ะ collection stat ครับแค่คุณปลดครับคุณได้ max HP บวก 1% แค่คุณปลด max HP บวก 1% นะครับอย่างนี้แค่คุณปลด move speed บวก 1% นะครับหรือจะเป็นแบบนี้แค่คุณปลด MATK บวก 1.5% นะครับเพราะฉะนั้นรูนจะมี2แบบนะครับคราวนี้คำถามคือพี่แล้วถ้าอย่างเงี้ยผมต้องปลดอะไรบ้างนี่ครับที่คุณต้องหาให้ได้ก่อนเลยนะครับคือปลดรูนของ Wizard กับปลดรูนของ Knight ครับปลด2อันนี้ให้ได้ครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับปลดรูน2อันนี้ให้ได้ครับเพราะมันได้ MATK และมันได้ ATK นะครับ2อันนี้ปลดมาก่อนครับถ้าคุณแบบใช้เป็นเวทก็ปลดอันนี้นะครับถ้าคุณใช้อันนี้ก็ปลดอันนี้นะครับแต่แนะนำว่าปลดไป2อันเลยครับเวลาคุณเปลี่ยนอาชีพสลับไปสลับมามันจะได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการนะครับคราวนี้เรามาดูกันต่อครับช่องรูนตรงนี้นะครับเวลาจะใส่คุณจะใส่ยังไงนะครับคุณกดแกลเลอรี่เข้าไปนะครับ มันจะมีเขียนบอกเต็มไปหมดครับว่ารูนคุณใส่อะไรได้บ้างนะครับ Passive นะครับมี Build นะครับแล้วก็มี Active นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นรูน Passive นะครับตรงนี้จะเป็นรูน Active ตรงกลางนะครับและตรงนี้จะเป็น Build นะครับ Build คือคุณใส่ได้แค่สายอาชีพคุณแค่นั้นนะครับฉะนั้นอันนี้คือระบบการที่คุณใส่รูนเข้าไปนะครับคราวนี้เรากลับมาที่แกลเลอรี่หนึ่งนะฮะรูนนะครับทุกอันมันจะสามารถอัพขั้นอัพเลเวลขึ้นไปได้ครับอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับถ้าคุณอัพมาขั้น1เนี่ยมันก็จะได้แค่ stat อันนี้ครับ silver ตึ๊กๆมันก็จะบอกอันนี้ถูกไหมถ้าคุณอัพขึ้นมาเป็นขั้น2มันก็เป็นครั้งที่เวลาคุณใส่ครับคุณจะได้ PVP damage reduction เพิ่ม ถ้าขั้น 3 คุณได้บวกอีก 20 ครับ แต่คุณต้องใส่นะ คุณต้องใส่นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่ายิ่งรูนของคุณเลเวลสูงเท่าไหร่ครับ มันจะยิ่งอัพ stat ได้มากขึ้นเท่านั้น และทุกที่เป็นแบบประมาณ 10 เลเวลครับ ไอ้ skill ที่มันเขียนตรงนี้มันจะอัปเกรดขึ้นมาได้ 1 ครั้งครับ เห็นป่ะ อย่างอันเนี้ยนะครับ มันจะอัปเกรดขึ้นมาได้ครับ อย่างเช่นรูน risky นะดูนะ อย่างตอนเนี้ยคือแบบ 30% deal damage เพิ่ม 5% 30% ที่แบบจะลดเลือดไป 10% ของตัวเราถูกไหม ถ้าคุณเป็นเลเวล 10 ครับ นี่นะฮะ 30% เพิ่มไป 3% แจ่มมาก 30% ลดเลือด 22% บางคนบอก โอ้โห พี่ 1 ใน 4 มึงบ้าไปแล้ว แม่งมีประโยชน์อะไรนะครับ โคตรมีประโยชน์ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำไมถึงมีและใครต้องใช้รูนอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้รูนพวกนี้ครับ ยิ่งคุณอัพขั้นได้สูงๆครับ แม่งยิ่งเจ๋งครับ มันยิ่งดีเลยฮะ ดีมากๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรูนที่แนะนำเลยนะครับ ถ้าคุณเป็นสายฟรีหรือเปปานกลางนะ รูนทองคุณแบบดีช่วงแรกครับ มันปลด CP ให้คุณดีครับ มันปลดดีครับ แต่พอหลังๆแล้วรูนทองอ่ะมันอัพยากครับ ส่วนใหญ่ใช้กันอ่ะใช้รูนม่วงครับ เพราะว่ามันจะมีสมบัติพิเศษที่มันอัพขั้นอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้แล้วมันแบบ ใช้ได้ดีกว่าครับ เดี๋ยวจะไปดูฮะว่ามันใช้ได้ดีกว่ายังไงนะครับ แต่มันดีกว่าจริงๆแน่นอนนะครับ บางคนแบบต้องใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือระบบนะครับ ยิ่งคุณใส่รูนที่อัพขั้นสูง CP ยิ่งเพิ่มเยอะนะครับ อย่างเช่นใส่นี่เข้าไปก็มีเติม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 อ่ะถ้าคุณได้ถึงขั้น 8 กันเนี่ยไหลไถมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้นะฮะ นี่คือระบบนะครับ คราวนี้ต้องเข้าใจอีกนิดนึงนะครับ รูนนะครับไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องใส่แบบคนละชนิดนะครับ รูนเนี่ยคุณใส่ชนิดเดียวกันได้เลยครับ ขอแค่เป็นคนละสีครับ ดูนะ รูนนี้คือรูนม่วงถูกป่ะนะครับ Choice Mace อะไรก็แล้วแต่เนี่ยลดมีโอกาส 30% เพิ่ม damage 30% ลดเลือดอะไรแบบนี้ถูกไหมถ้าสังเกตเมื่อกี้เห็นป่ะ พี่จะมีรูนอีกอันหนึ่งครับ กด change ฮะ หน้าตาเหมือนกันเลยเห็นป่ะ เป็น risky ครับ คุณใส่เข้าไปกดโป้ง เห็นไหม มันใส่ได้ครับ มันใส่ซ้อนได้ครับ แล้วเอฟเฟกมันไม่ซ้อนทับกันด้วยครับ หมายความว่าอันเนี้ยมีโอกาสแบบ trigger ออกมา 30% แบบ deal แล้วก็ลด อันนี้ก็มีโอกาสอีกเหมือนกันครับ deal damage แล้วก็ลดเลือดครับ มีโอกาสครับ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยใช้คู่ได้ครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือถ้าคุณต้องการรูนอะไรครับ คุณ build รูนนั้นแล้วยัดแม่งเข้าไปเลยครับ มันจะรีดศักยภาพของคุณออกมาได้ดีมากนะครับ คราวนี้มาเข้าสู่คำถามเลยครับว่าพี่ครับแล้วผมจะใช้รูนอะไรดีนะครับ แบบนี้นะครับรูนเนี่ยมันเป็นการบิวที่นานาจิตตังมากนะครับ แต่ละคนครับใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ แต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันครับ อย่างแรกเลยนะ รูนสายเวทนะครับ ถ้าคุณเป็นรูนแบบคุณเล่นสายเวทครับ ไม่ว่าจะเป็น wizard หรือจะเล่นแอดสาย soul นะครับ อะไรก็ตามอ่ะที่แบบคุณใช้ skill แบบ hit เดียว damage แรงๆอ่ะที่แบบมันไม่ได้แบบเหมือน snipe นกที่แบบยิงทุก hit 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 นะครับ รูนที่ hot hit และดีมากนะครับสำหรับคุณนะครับ คือรูนหน้าตาแบบนี้ครับ รูนเสี่ยงนะครับ รูนเสี่ยงดายครับ รูนเสี่ยงทายครับ ถามว่าทำไมนะครับ โอกาสที่มัน trigger เนี่ย คุณแบบนานๆทีเนี่ย คุณไม่ได้ยิงแบบหูวิหนึ่ง10 ดอก ที่แบบมันจะลดเลือดได้ถูกปะ มันมีโอกาส 30% ที่เพิ่ม damage มันตู้มออกไป ถ้าลดก็ลดครับ พระฮิวคุณกลับขึ้นมาทันนะครับ เพราะฉะนั้นรูนพวกนี้เหมาะกับพวกสายเวทครับ สังเกตดูดิ ไอ้นี่แม่งก็เหมือนคาถาแล้วป่ะ รูปแม่งก็เหมือนคาถา รูปแม่งก็แบบหลอกล่อแล้วนะฮะว่าแบบเฮ้ยสายเวทมาทางนี้ สายเวทมาทางนี้นี่ฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับคือเป็นรูนสายเวทที่แท้ true นะครับ แล้วยิ่งถ้าใครจะล่าบอสด้วยนะไอ้รูนเนี่ยไอ้รูน risky เนี่ยนะครับเป็นรูนอะไรที่แบบเป็นรูนที่โคตรโกงนะครับ เดี๋ยวจะไปอธิบายว่าทำไมนะครับ เอาแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณเป็นสายเวทนะ รูนเนี้ยเหมาะนะฮะ อีกหนึ่งรูนที่ดีนะครับใส่ได้หมดเลยครับ ใครเป็นสายเวทนะครับ คือรูนอันนี้นะครับ ทุก 1 วินะครับ มันแบบเขียนทุก 1 วิ มันให้ stack 1อะไรไม่ต้องไปสนใจนะครับ ทุก 1 วินะครับ คุณจะรีด damage เพิ่มได้ 1%ครับ 1%นี่ถามว่าดีไหมคำตอบคือค่อนข้างดีนะฮะ ดีมากๆนะครับ 1%นี่เยอะนะ เยอะเลยนะฮะ เยอะเลยนะฮะ และที่สำคัญนะครับ รูนนี้ มีแต่สีทองนะครับ ไม่มีรูนสีอื่นแถมมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าให้หาอะไรนะครับ แนะนำว่าพยายามหารูนนี้มาก่อนนะครับ สายตีสายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้รูนอันนี้ได้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นสายที่แบบใช้สับใช้มือในการสับนะครับ แบบใช้ดาบใช้ธนูใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับ รูนรีด damage ที่ดีๆของคุณเลยนะ คือรูน Berserk ครับ รูน Berserk ดีมากนะฮะ เพราะว่ารูน Berserk เนี่ยมันเน้นการตีเร็วครับ ที่แบบมันจะเพิ่มแบบเอฟเฟกต์5%อะไรเงี้ย5วิครับ มันต้องสับให้ครบ 10 ครั้งนะครับ มันถึงจะ Berserk ครับ คือถ้าใครเป็นสายเวทอ่ะ โอ้โหไล่ไปเหอะ แม่งไม่คุ้มครับ แล้วมา 5 วิเนี่ยโคตรจะไม่คุ้มครับ มันช้าครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสายสับนะ พยายามหารูนนี้มาใช้นะครับ และอีกรูนหนึ่งที่ดีมากสำหรับสายคินะครับ คือรูนนี้ครับ รูนนี้เลย รูนนี้เลยครับ เมื่อเลือดคุณมากกว่า 50%ครับ มีโอกาส 5% นะครับ ที่คุณจะกินเลือดตัวเองอ่ะ 5%ครับ แล้วก็เพิ่มแบบโอกาสติดคิแล้วก็คิ damage 10%ครับ โคตรโหดนะฮะ โคตรโหดนะครับ 50% เนี่ยที่จะลดเลือดแค่ 5%ด้วยนะ คือถ้าดาบใดที่คุณมีแบบมีพระเลือดคุณแบบไม่มีทางลดหรอกครับ แล้วมันยิงแรงขึ้นด้วย แล้วที่สำคัญลดเลือดตัวเองด้วยนะครับ บางคนถามว่าพี่แม่งดียังไงวะลดเลือดตัวเองนะฮะ เดี๋ยวเราพามาดูนะครับ ถามว่ามันดียังไงนะครับ คุณกดตรงนี้นะครับ คุณกดตรง Daily นะครับ คุณกด Event นะฮะ กด MVP คุณกดอะไรก็แล้วแต่นะครับ MVP พวกนี้นะครับ เดี๋ยวพอพาลาดินมันเข้ามานะครับ รูปแบบการล่าบอสทั้งหมดจะเปลี่ยนไปทันทีครับ ไอรูนพวกนี้ยิ่งเลือดคุณลดนะ มันจะนับเป็น damage ที่คุณรับในช่วงการตีบอสครับ get ป่ะ คือตอนเนี้ยคือปกติแล้วอะคุณต้องให้ Knight ในการดึงถูกป่ะ คุณต้องให้ Knight ดึงครับ แต่ถ้าคุณมีรูน risky พวกเนี้ยที่แบบยิงยิงแล้วเลือดลดนะครับ หรือ คุณจะมาใช้ rune อันนี้นะครับอันนี้ที่แบบยิงอยู่เลือดลด 5% ครับไอ้ damage ที่คุณโดนไป 5% น่ะมันจะนับเป็น damage ที่คุณรับตอนบอสครับคุณจะได้แต้มแทงบอสฮะแล้วหลังจากนั้นคุณก็ให้พระฮิวคุณได้ครับคุณได้แต้มฮิวด้วยหมายความว่า Nighty คุณไม่ต้องดึงติดก็ได้ครับ ถ้าทุกคนแบบมีเอฟเฟกต์ลดเลือดนะไอ้พวกเนี้ยโคตรโกงนะครับเพราะฉะนั้น rune ล่าบอสที่ดีถ้าคุณแบบอยากล่าบอสนะ rune ที่หาเลยนะครับ Risky ครับคำถามคือทำไมครับมันลดเลือดเยอะจัดฮะแล้วยิ่งอันเนี้ยนะถ้าคุณอัพขั้นขึ้นมาได้นะลองดูนะเลเวล10นะแม่งลดที 22% นะครับโคตรเยอะนะโคตรเยอะเลยนะแล้วแบบลดบ่อยมากนะครับคุณเอาไป combo กับพวกแบบบาโฟเมตนะครับที่แบบตีแล้วดูดเลือดกลับขึ้นมาได้ครับหรือถ้าใครเล่น Paladin นะครับที่กำลังจะเข้านะซึ่งก็เดี๋ยววันที่20นี้มั้ง21น่าจะเข้าแล้วนะฮะ ไอตัวนั้นน่ะยิ่งคุณเลือดลดเยอะครับคุณยิ่งดูดกลับมาได้ครับ Paladin เนี่ยเป็นอาชีพที่แบบ โกงสุดในเกมนี้แหละเอาพูดตรงๆนะแบบแม่งโกงจริงนะครับมันลดเลือดตัวเองได้ด้วยมี rune พวกนี้เสริมด้วยดูดเลือดกลับมาได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นมันจะดีมากๆนะครับสำหรับการล่าบอสนะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะฮะถ้าคุณเป็นสายล่าบอสนะครับ rune ที่อยากให้ใส่เลยนะครับ rune พวก Risky ครับ rune พวกนี้ครับ rune อะไรก็แล้วแต่ครับที่แม่งสุ่มแล้วมันลดเลือดคุณนะครับใช้เหอะครับคือสุดยอดฮะสุดยอดจริงๆครับคุณจะได้แต้มจากการ heal และได้แต้มจากการแทงนะครับอีกหนึ่ง rune นะครับที่แนะนำเลยครับถ้าคุณเป็นสายล่าบอสนะสายล่าบอสนะครับให้ใส่พวกนี้ครับ Lucky อะไรพวกนี้ครับเห็นป่ะลดเลือดครับ rune อะไรก็แล้วแต่ที่ลดเลือดครับเป็น rune ในการสายล่าบอสทั้งนั้นนะครับแต่อันเนี้ยพิเศษนิดนึงนะพอคุณเป็นสีทองอ่ะมันจะไม่มีอะไรที่ลดเลือดคุณแล้วครับมันจะเป็นของดีทั้งหมดฮะเพราะฉะนั้นแนะนำครับคือคุณใช้ได้ถึงแต่แบบสีม่วงนะครับใช้ได้ถึงแต่สีม่วงนะแต่ถ้าแนะนำนะสีเขียวไปเลยครับเน้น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 แบบจัดเต็มอ่ะจัดเต็มอ่ะ วิละ8อ่ะจัดหนักๆนะครับแบบเด้งเลือดนะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะครับถ้าใครเป็นสายล่าบอสก็อย่างที่แนะนำไปถ้าใครเป็นสาย damage ก็ดูก่อนคุณเป็น damage ใกล้หรือเป็น damage ไกลหรือคุณเป็น damage เวทหรือเป็น damage DPS นะครับถ้าเป็น damage เวทแบบ one hit แนะนำครับ rune Risky แต่ถ้าคุณเป็น damage hit ถ้าเป็นสายคิใส่อันนี้เข้าไปแต่ถ้าคุณเป็นสายตีแบบไม่ได้เน้นคิเน้นเจาะเกาะอะไรก็แล้วแต่ใส่ Berserk ครับนี่คือ rune ที่คุณต้องหานะฮะเพราะฉะนั้นลองดูครับคราวนี้มาดู rune อื่นๆบ้างครับพี่บอกไอ้พี่แม่งไม่พูดถึงเลยคือแม่งห่วยอะวะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันห่วยครับแต่ว่ามันใช้แล้วแต่สถานการณ์กันครับ rune อันอื่นเนี่ยจะเป็น rune support ที่แบบเป็นแนวแบบป้องกันการตายแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างอันเนี้ยนะครับ rune อันนี้นะครับเมกะตอนนะครับ rune เนี้ยมันดีครับสำหรับเวลาคุณใส่ฟาร์มครับดูนะมันจะเพิ่ม damage 5% ถ้ามอนตัวนั้นอ่ะหรือว่า damage ที่คุณทำอ่ะอยู่ที่สูงขึ้นไป 70% ของ Max HP ของฝั่งตรงข้ามครับคือใช้ในกรณีที่แบบว่าเติม damage เช่นเอ้ยเหลืออีกนิดเดียวมันจะตายครับคุณใส่ rune เมกะตอนเข้าไปครับมันจะช่วยให้คุณฟาร์มได้เร็วขึ้นเช่นเมกะตอนเนี่ยเป็น rune ฟาร์มครับ สำหรับคนที่แบบต้องการ one hit นะเมกะตอนคือรูนฟาร์มนะครับใช้ฟาร์มได้ดีมากๆนะครับลองไปหามาดูนะฮะส่วนรูนอื่นๆนะครับจะเป็นรูนของพวกสาย support ที่พี่บอกไปนะครับเป็นพวกสายแทงละนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับก็แบบเป็นการลด damage ลงไป 20% เป็นอะไรก็แล้วแต่ครับพวกเนี้ยมีประโยชน์ครับเวลาคุณจะลงดันรูนครับดันรูนเวลาบอสตีแรงๆแล้วคุณแบบทนไม่ไหวครับหรืออย่างอันเนี้ย Deadlock ครับคือมันเด้งเลือดกลับมาให้คุณครับคือคุณจะไม่ตายภายในฮิตเดียวอะเวลาโดนบอสมันทุบโป้งครับต่อให้คุณตายครับ มันจะเขาเป็นว่าเลือดคุณต่ำกว่า20มันจะดีดกลับมาให้คุณ1ทีแน่นอนนะครับแต่อย่างที่รู้กันคุณทนได้แค่ทีเดียวครับแล้วพอครั้งที่2อ่ะมันก็จะน็อกทันทีนะครับแต่รูน Deadlock พวกเนี้ย มันพิเศษนิดนึงครับคือรูนพวกเนี้ยเวลามัน trigger ครับอย่างเงี้ยเป็น unexpected อะไรเนี่ยแล้วแต่ครับเวลามัน trigger แม่ง trigger พร้อมกันครับ คือเมื่อเลือดคุณต่ำกว่า20เห็นป่ะนี่ก็ต่ำกว่า20เห็นป่ะเด้ง50ไอ้นี่เด้ง40ครับถ้าคุณใส่เข้าไป2อันแม่งเด้งพร้อมกันเลยครับ90นะฮะเพราะฉะนั้นหลักการทำงานเลยครับรูนมันจะ trigger พร้อมกันถ้ามันเป็น criteria ที่มัน match ไว้นะครับมันจะไม่ได้เอามาเติมแบบเปอร์เซ็นต์แบบ20 20เป็น40ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับใครเล่นสายไหนต้องการใช้อะไรคุณลองปรับดูครับแล้วไปปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับไม่ต้องสนใจ CP เยอะนะครับรูนเป็นระบบที่หลอก CP ดีมากนะครับแต่เอาความเก่งดีกว่านะครับใส่ที่คุณต้อง support ใส่ที่คุณต้องใช้ครับรับรองว่าระบบรูนเป็นอะไรที่ดีมากๆครับปรับแก้ปรับใช้ให้ดีครับรับรองว่าคุณจะโคตร OP นะฮะถ้าคุณใช้เป็นครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ